ครับ เอเดที่สาม ล็อกวิน fast เจ็ด วิ่งครับ รอบเปิดตัว rock fast เจ็ดสนามแรกเราไม่เคยแข่งเลยครับ rock fast เจ็ดเนี่ยเรา modify จนกลายเป็น fast เจ็ดพัฒนาจากเดิมเดิมไม่มีอะไรเลยนะครับ จนกลายเป็น fast เจ็ดกำลังจะออกแล้วครับ เตรียมตัวปล่อยแล้วครับ กรรมการกดนาฬิกาให้นะครับ คนขับไม่ต้องกดปล่อยแล้ว รถเดิน ขับโดยเจ้าขุนครับขุนเอ็นบีครับ เนี่ยบ่อนี้แหละครับที่
วินนอนหลุมแรกก็วินแล้วไปสองมึงเชื่อกูเถอะ
เนี่ยโอกาสโอกาสวิ่งตรงนี้แหละครับ
ป้ายล้มไหมพี่หมู หน้าพื้นไหม
โอ้มิดเลย <laughs> มิดเลยครับ โอ้ โอ้โหทุกคน fast เจ็ดได้ทำงานแล้ว
อยู่ไหน อ่าโอเคไป
ไปนี่ครับ rock fast เจ็ดครับ นี่ดึงเชือกง่ายมากเลยครับทุกคน สบายครับ ดึงล็อกกระตุกล็อก วินอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ โอ้โหใช้ได้เลยครับลึกดี โอ้โหทุกคนเป็นไงล็อก fast เจ็ด โอ้ยครับโอ้ย ขวาหน่อยขวาหน่อยขวา ขวา ขวาอีกขวาอีกขวาอีก ขวา โอ้โห อ๋อ ปล่อยขายเชือกออก ขายเชือกขายเชือกเออ เออ ไปรถมันขึ้นรถ เดี๋ยวต้องมาวิ่งบ่อนี้ครับ โอ้ยเสียวเว้ย
เดี๋ยว
มีเสียวครับ
ตรงนั้นต้องระวังนะยืนนั่นนะ
แบงเว้นเว้นระวังเชือกเหน็บนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงนะตรงนี้ลึก ลองแก้ดึงเชือกออกก่อนนะ เผื่อเหน็บก็หาต้นไม้อะหาต้นไม้อะ นี่ถ้าเชือกเหน็บอะ ฮะ เลยยิงเหรอ ขายออก กดกดเอากดเอากดเอา
อ่ากดแล้วอ่า อีกอีกอีก
ล็อกนะ ล็อกกระตุก
กระตุกเชือกกระตุกเชือก